ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยเคสแบบนี้ Estella Pro ใช้ได้ไหมคะวันนี้เลยถือโอกาสมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆเลยค่ะ ข้อแรกคือตัดมดลูกรังไข่นะคะ ทาน Estella Pro ได้ไหม ได้ค่ะ คนที่ตัดรังไข่เสมือนกับคนที่เป็นวัยทองเลยค่ะ เพราะว่ารังไข่มันเป็นที่สร้างของฮอร์โมนเอสโตรเจน พอตัดรังไข่ก็คือฮอร์โมนหมดไปเลยกระทันหันนะคะ ถ้าเขามีอาการ sensitive เนี่ยอาการวัยทองเนี่ยรุนแรงกว่าคนที่เป็นวัยทองตามธรรมชาติอีกนะคะ ถัดมานะคะถามว่าตัดมดลูกแต่คงปีกมดลูกไว้ทั้งสองข้าง ไม่ต้องกินยาฮอร์โมน แต่จะมีอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน อ่อนเพลียบ้างเล็กน้อย มีฝ้า มีกลิ่นภายใน อายุ 43 ปี Estella Pro จะช่วยได้ไหม อาการเหล่านี้เป็นอาการ signature ของคนที่พร่องฮอร์โมน ซึ่งจริงๆเนี่ยตั้งแต่อายุ 40 ฮอร์โมนเราลดลงแล้วนะคะ ลดลงอย่างน้อย 25% เคสนี้ทานแล้วก็คือฟันธงเลยค่ะ ดีขึ้นแน่นอนค่ะ เคสนี้อายุ 48 ปี นอนหลับยาก เวลาหลับแล้วเนี่ยหลับไม่ค่อยสนิท ขึ้นมาฉี่กลางดึกแล้ว หลับยากใช้เวลาเป็นชั่วโมงทำให้ตอนเช้าเนี่ยจะมีอาการเพลียนะคะ ช่วยได้อะค่ะ เพราะว่าคนนี้เข้าวัยพอดี เมื่อฮอร์โมนเพศลดเมลาโทนินลดค่ะ การหลับจะยากขึ้น มี L-theanine นะคะ มีแมกนีเซียมออกไซด์นะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยในการปรับสมดุลของการนอนให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ หาหมอรักษาฝ้าฮอร์โมนอยู่ทาน Estella Pro ด้วยได้ไหมนะคะ อันนี้ช่วยได้เลยค่ะ จะเป็นการช่วยจากภายในควบคู่กันไปเลยนะคะ เพราะ Estella Pro จะคืนสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงให้ แล้วทำให้ฝ้าเนี่ยจางลงจากผิวที่มันแข็งแรงขึ้นค่ะ ถัดมานะคะถามว่ายังไม่ถึงวัยทอง แต่พี่มีอาการร้อนตอนกลางคืนเหงื่อท่วม พี่จำเป็นต้องกิน Estella Pro ไหมมันจะช่วยพี่ได้ไหม ฟันธงเลยนะคะ Estella Pro ช่วยได้ อาการร้อนวูบวาบหรือเหงื่อออกกลางคืนเนี่ยมันเป็นอาการ signature ของการขาดฮอร์โมนวัยทองค่ะ เคสต่อไปนะคะ อายุ 57 ปีนะคะ ชาปลายมือปลายเท้า ปวดข้อนะคะ ปวดจนนอนไม่หลับ Estella Pro ช่วยได้ไหมนะคะ ช่วยได้ค่ะ เพราะอาการปวดตามข้อกับชาปลายมือปลายเท้า ก็เป็นอีกอาการหนึ่งของอาการวัยทองค่ะ หงุดหงิดทุกครั้งก่อนประจำเดือนมาลูบหัวเข้าหน้าไม่ติด Estella Pro จะช่วยได้ไหมนะคะ ช่วยได้ค่ะ ฮอร์โมนสวิงแล้วเรามีอาการหงุดหงิด Estella Pro จะเข้าไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนตรงนี้ทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นค่ะ เพิ่งจะ 30 ปลายปลาย 40 ต้นๆ ยังไม่ถึงวัยทองเลยอะทานได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วอายุ 40 ต้นๆ เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเราเริ่มลดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการนะคะ เราสามารถจัดการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องถึงตอนที่เราหมดประจำเดือนค่ะ Estella Pro ต้องทาน 2 เม็ดไปตลอดไหม ช่วงแรกเนี่ยแนะนำให้ทานคนละ 2 เม็ด แต่หลังจากนั้นพออาการคงที่นะคะ ใครอยากลดลงมาเหลือ 1 เม็ดได้นะคะ แล้วลองดูว่าคุมอาการได้ไหม ถ้าคุมอาการได้คุณก็ทาน 1 เม็ดได้นะคะ แล้วมันจะมีปัญหากับตับกับไตไหม ถ้าทานต่อเนื่องวันละ 2 เม็ดไปตลอดนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวภรภัทรเองหรือตัวคุณแม่เองเนี่ยทานมาเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ ตั้งแต่สูตรเดิมมาจนสูตรใหม่ปรับปรุงใหม่ที่มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะ ก็ตรวจสุขภาพทุกปีค่าตับค่าไตทุกอย่างก็ปกติทั้งหมดค่ะ